สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน เข้ามารับชมช่องสาวสุยบ่าวใจ สบายดีกันนะ มื้อนี้ก็เดินทางอยู่ไกลเติบ มาครับ สบายดีบ่ลุง สบายดีบ่ลุง เอ้า สบายดีบ่ลุงดู สบายดี เอาเด้อ เอา เอา เบิ่ง สบายดีบ่ลุงงามๆดู
บักผีบ้า
เอ้า ด่าไผ
ด่าบักลุงน่
ะ อ้าว
ด่าป้าลุงผีบ้าน่
ะ ด่าป้าลุงผีบ้า อ้าว ได้จังไปด่าป้าลุงอะ หือ
ด่าแล้วป้าลุงผีบ้า
ป้าลุงผีบ้าพี่น้องเอ้ย แล้วยังมาตีหน้ากันเนี่ย เออ อย่าเฮ็ด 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 มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ เออ มันเจ็บ ห่วย
พ่อ พ่อ
พ่อกับพ่อ พ่อ แพงกัน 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 ตีกันแล้วก็แพงกัน ตีกันแล้วก็แพงกันติ
อยากกินน้ำเทวดา
เทวดา เออ พี่น้อง ใครกินเอง
ใครบ่ได้
โอ้ย อย่ามาเว้าว่าใครบ่ได้ เอา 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 เออ อย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าเฮ็ดแนวนั้น
กัดปลาลุงตายเลย
กัดป้าลุงตาย เบิ่งแม่พี่น้อง อยากกัดป้าลุงตายเลยพี่น้อง มันฮ้าย
ป้าลุงผีบ้า
พอดีก็มาซื้อเครื่องกันพี่น้อง ฮ้อนแล้วพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนเยอะ
บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อนติ
เปิดแอร์
เปิดแอร์
เปิดแอร์โดดนั่น
เปิดแอร์ แอร์บ่มีพี่น้อง มีแต่พัดลม
โดน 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 โดน
ทางนั้นก็สิเป็นตลาด ก็สาวสุยกับแม่เฒ่า แม่เฒ่าทอนเนาะแม่น้อง หรือว่าแม่เฒ่าเจ๊ซ้ายแม่นพี่น้อง อันไปเนาะ ไปถ่าอยู่พี้ ส่วนเฮาสิขึ้นหลัก 3 ต่อพี่น้อง ก็เลย เพิ่นสองคนสิขึ้นถ่าอยู่นี้พี่น้องเอ้ย หานอนพักผ่อนถ่า แต่ว่าเลาะตลาดเล่นนะ ว่ามาพากันมาเลาะเล่นเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนหมอขี้ดื้อก็อยู่นี่แหละ หมอขี้ดื้อ กัดบ่ได้นี่จนว่ากล้องหลุดอยู่พี่น้อง สิเพิ่นว่ากัด สิกัดอันป้าลุง สิกัดลุงตาย เพิ่นว่านะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าลุงผีบ้า เพิ่นว่า
ปู
สไต
ใจ
ล์เหรอ
บีบได้บ่
บีบได้
บีบได้บ่
บีบได้ บีบได้
อาจจะได้
บีบจะได้ก็ได้
จะได้ จะได้
จะได้ก็ได้ จะได้ก็ได้
จะหนีบ่
แม่น
จิต
เออ
อู้ จุกกุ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 
เออ
จุกกุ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 จุก
หลังจากที่กินข้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็
จุกกุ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 
ว่าเพิ่นสองคนอยู่ อ้าว อย่าไปจับมันติแหละ มันเคลื่อนเลย
มันเป็นขวดบ่
เออ มันเคลื่อน
มันมีบ่โทรทัศน์นั่น
มี
มีท้ายโทรทัศน์
หันแล้ว
ไทย
มีหันแล้ว
ไทย
ไปถาม ไปถามเบิ่งต่อพี่น้องเอ้ย ว่าสิฮอดไส
มีบ่
มาอยู่ดีๆ หลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลับ บ่าวใจก็อยากหลับคือกันพี่น้องเอ้ย ขับรถมาก็อยากหลับคือกัน เพิ่นซิ่งหลับก่อน หลับก็หลับแดดๆ เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพุยพี่น้อง มาแล้วบังเอิญเพิ่นหลับซะ หลับไปแต่สั่งนะพี่น้อง อันนี้ก็นี่พี่น้องเอ้ย มาฮอดหม่องฮอดบ่อนมันแถว อันแม่เฒ่าเพิ่นซื้อตุ้มนก เอามาขึ้น ฝนก็คือสิเป็นตาสิครึ้มคือสิตกพี่น้อง เบิ่งจากสภาพแล้วก็หลับบ่เป็นตา มาเบิ่งคนหลับอีก นอนก็นอนแบบนั้นก็นอนได้เด้อพี่น้อง ตาย ให้พี่น้องไปเบิ่งทางใหม่ ติพี่น้องเอ้ย นั่งเล่นอยู่ว่ากระจึกกระจืดอยู่มื้อนี้เบิดมื้อนะพี่น้อง กับเธอนี่ เล่นจนเมื่อยแล้วได้นี่ก็ได้
กิน
มา นาเฮียแล้วเก็บขึ้นมาไว้ จากชลวนวุ่นวายพี่น้องเมืองแน่นี่พี่น้อง ได้ของอีกแหละ ได้ทรัพย์สมบัติเมื่อยอีกแล้วพี่น้องเลย ไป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 เข้าเข้าเข้า พี่น้องเลย แบกไว้ละของเล่นก็ได้ มันโตปัญหามาแล้วมีปัญหาแล้วพี่น้อง ขึ้นขึ้น ขึ้นไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่
ขึ้นเองโลด เพ่พี่น้อง
เออเต็งมือกูแตกแหก
สวัสดีพี่น้อง โอ้ยโอ้ย
ขึ้นไปเออ ขึ้นเองไปเออขึ้น ขึ้นไปโลด ขึ้นไป อ่ะ กิ้งเกือกขูดทางในเพราะพี่น้องพี่น้อง
ได้ปืน
โอ้
ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน ทางใน อ่ะ
อะไรใจจังเลยมันกระตกบานประตู อัดเข้ามาพัน
ยังเฮิงมันจะตก
มันหนีมือเด้อ อ้าวคือบ่อยู่บัด
ของไปลอกของไปดึงไว้อัด
หนึ่ง
อัดเขาเออ
ได้เคี้ยวเห็นยังเลย
ยังต่อแฟนผ่า
เอาไปด้วย
เอาลงแล้วจะนอกกับใครก็ขึ้นนะ โอ้ยปัจจัยคอยนั่งจ้องจ้ออยู่บ่
เอาลงหน่อยหนึ่ง
โอ้ย เอา แต่หันยังจ้องจ้อพอแห้ง
ก่อนจะปอดหัวออกนี่แหละมันจะเกี่ยวมาเดี๋ยว
ตายแบบคุ้ยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเว้าแบบบ่สุภาพปานใด
บ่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 
แบบเขาเจ้าอะเว้าขอโทษนะพี่น้องแบบเขาเจ้าอัดงัวอัดควายเขาเด้อพี่น้อง
เหียสลด
เอาถิ่เอาถิ่
ควายน้อยหายแล้วพี่น้องเอ้ย
เอานี่นี่แกเลย
พูดถ้าบ่ได้ก็บ่ได้ยอมเฮียเลยเด้นี่
บอกเขาว่าแล้วว่าอย่าแก
มันบ่ได้เสือบักเต้งโอ้ย กูคือใจโมโหโทโซกับมันใช่วะ
ไปไปไปยายมาแล้วยายมาแล้วไป
ไปเล่น
เบิด
บ่แล้ว
ไปพี่น้องแล้วพ่อก็อยู่เฮือนพี่น้อง
มาเบียบมา เด้ยัง
เครื่องของเฮาก็เต็มรถคือเก่าพี่น้องพู้น ยัดเมื่อพ้นก็สิตกละครึ้มบรรยากาศ ยังอยู่ยังนี่เนาะพี่น้อง ก็สิเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นเลยพี่น้องไปได้ได้ก็ได้
มาสิใส่ให้ก็จะมันฮักจะบ่น่ะพังในหูน่ะ
เขาอัดปลากระป๋องเดือดอยู่ใน
สมมุติอย่างนั้นกันนะ ไปลูกอย่าอิงมาแม่สิไขประตูนี่
ไปพี่น้องเมื่อฮอดอยู่เรือนพู้นแล้ว
อิงแน่
พี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็เดินทางเมื่อแล้วพี่น้อง
กินนะ
โหกินได้ทุกเวลา
กินนะกินนะ
ป้อนเถาเต้านะแม่ป้อนเถาเต้าแล้วก็ป้อนติ้วน้ำ ป้อนดู
โอ้
โอ้ย
บ่กินหัวมันสิ
กินเฉยบ่
วิเนี่ย เออแนวนี้ก็คืออยู่
บ่ได้ยังโหงาบโลด
รสชาติ
แซ่บอยู่ มาติ้วซิมึงดู รสสาหร่ายนะ
มันจืด
เนาะ
บ่แซ่บ
มันบ่มีหมักพริกหมักพันเลย
บ่อัด บ่แม่บ่กินนะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
กูว่าแม่เฒ่า สวัสดีพี่น้องเอ้ย